เดี๋ยวพ่อหมอเนี่ยจะใช้พระคาถาที่ได้ร่ำเรียนมาทำการรักษาดูก่อน แต่ถ้าหากว่ามันใช้คาถารักษาไม่หาย มันก็คงจะต้องใช้ฉีดแล้วล่ะ มันฉีดยา
ใช้ ฉีดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ถ้ารักษาไม่หายก็ต้องฉีดยา
โอ้ย พ่อหมอ เดี๋ยวนี้เนี่ยโรคมันก็เยอะ เพชรราว่านะ ถ้าหากว่าจำเป็นต้องฉีดเนี่ย
อืม
ขอให้พ่อหมอนะเอาเข็ม ลวกน้ำร้อนก่อนได้ไหมจ๊ะ
นะ
เอาเข็มลวกน้ำร้อนก่อนไง
เอาเข็มแล้วน้ำร้อนเลยเหรอ เฮ้ย
เดี๋ยวติดเชื้อขึ้นมาทำยังไงล่ะ
ทนน้ำร้อนไหวไหมลูก
คุยกับเข็มนะครับตอนนี้คุยกับเข็ม
โอ้ย พ่อหมอ
องค์หญิง สมัยนี้นะเข็มเนี่ยเขาแพ็คกันไว้เป็นถุงๆพอเขาฉีดใช้ฉีดเสร็จเขาทิ้งเลยไม่ต้องกลัวติดเชื้อมันเป็นสมัยใหม่แล้วยุคสมัยนี้
อ๋อเปลี่ยนเข็มใช่ไหมจ๊ะ
เป็นเข็ม
ก็ได้จ้ะ
นะ
แล้วแต่พ่อหมอเลยนะ
เอาไม่ต้องลวกน้ำร้อน
ไม่ต้องลวกน้ำร้อนแล้วจ้ะ
เมื่อตกลงกันได้ขวัญชัยเริ่มรักษาครับ
หมอเนี่ย
ตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะจ๊ะ
จ้ะ
สาธุ พระคุณท่านหลวงตา หากม่านแม้นว่าข้าพเจ้าขวัญชัย มีบุญและวาสนา ที่จะได้น้องหญิงเพชรา มาเป็นคู่ครอบครอง ขอให้การรักษาครั้งนี้ สำเร็จผลด้วยเถิดสาธุ
ใช้เวทมนต์รักษาครับ
หมอ
นี้ใช่ไหม
ตรงนี้จ้ะ
ไหนพ่อหมอดูที่ใกล้ๆได้ไหมจะดูอาการ
เดี๋ยว พ่อหมอใกล้ไปแล้ว
มันต้องใกล้ๆขัดใจเหรอขัดใจหมอไม่รักษาแล้ว
หมอมีงอนนะครับหมอมีงอน
ไม่ขัดใจก็ได้จ้ะ
อย่าขัดใจหมอสิ
พ่อหมอก็อย่าใกล้มากสิไม่ทันตั้งตัวเลย
มันก็ต้องดูใกล้ๆไงจะได้รู้
หมอและคนไข้เริ่มใกล้ชิดกันครับ
เจ้าเล่ห์นักนะ
เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ท่านผู้ชมนะครับบีโน่สุดและน้องอ้อมณฐามณีนะครับ
พ่อหมอนะไม่กัดแน่นอน ร่ำเรียนมา
กลัวอย่างเดียวเลยกลัวพ่อหมอน่ะ จะมาเจ้าชู้กับเพชรา
ไม่เจ้าชู้เราจ้ะหยอกเลย
รู้สิ เจอกันแป๊บเดียวก็จับมือถือแขนแล้ว
จะเป็นคนดีของเธอให้ได้ จะทำให้เธอรู้ใจ เมื่อใดที่ได้ มองตา จะทำให้รู้ว่าฉันรักเธอเท่าฟ้า จะทำให้เธอเห็นค่า แม้ว่ามันยังห่างไกล
จะคอยดูแล ให้เธอไม่ห่างจะเป็นให้เธอทุกอย่างแค่สั่งผ่านทางหัวใจ ตั้งแต่วันนี้ จะทำหน้าที่ผู้ให้ ตราบจนสิ้นลมหายใจ จะให้แต่ความรักจริง
เธอมีปัญหา จะให้เห็นหน้าคนแรก
จะเป็น คนแบกความทุกข์ของเธอไปทิ้ง
ที่คืนหนาวเย็น จะเป็นอุ่นไอให้อิง จะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะไม่ ทอดทิ้งคนดี
จะเป็นคนดีของเธอได้ จะทำให้เธอซึ้งใจ คิดถึงฉันทุกนาที
กี่คืนกี่วันก็ยังยืนยันอย่างนี้ จะทำทุกวิธี เพื่อเป็นคนดี ของ เธอ
สัญญานะ
เพชรราได้ใกล้ชิดกับพ่อหมอขวัญชัย
พ่อหมอ นี่
รู้สึกอบอุ่นความเจ็บปวดก็หายไปปลิดทิ้ง
อย่ามาทำแบบนี้นะ พ่อหมอเนี่ย
ทำไมเล่า
เธอรู้ว่าไปรักษาคนอื่นอีกนะ เพชรรายิงตายเลย
มีเพชรราคนเดียว
ปากหวาน
ความเจ็บปวดของเพชรราไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อใกล้กับหมอ ขวัญชัย
เธอมีปัญหา จะให้เห็นหน้า คนแรก
จะเป็นคนแบกความทุกข์ของเธอ
ครับ
ไม่ทิ้ง
กี่คืนหนาวเย็นจะเป็นอุ่นไอให้ อิงจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะไม่ทอดทิ้ง คนดี
ขอบคุณรางวัลที่มอบให้ดีโน่และน้องอ้อมนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เธอให้ได้ จะทำให้เธอซึ้งใจ คิดถึงฉันทุกนาที
กี่คืนกี่วัน ก็ยังยืนยันอย่างนี้ จะทำทุกทุกวิธี เพื่อเป็นคนดีของ เธอ
บุพเพสันนิวาสทำทั้งสองได้รักกัน และความเจ็บปวดของเพชรราก็หาย เป็นปลิดทิ้ง
พี่หมอ หายจริงๆด้วย หายแล้ว เสด็จ